อืม เอ้า ไม่รู้ว่าสตรีมผมลื่นหรือเปล่านะ ก็น่าจะลื่นนี่แหละ โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเก่าเช่นเดิม I AM Four gaming กลับมากับสตรีมผมอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรเหรอครับ ผมจะมาแก้ไขปัญหานะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวผมไม่รู้ว่า เสียงมันดีหรือเปล่านะ โอเค เสียงนะตอนนี้อาจจะดีไม่ดีก็ขออภัยและขอโทษกันด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็เพิ่งอันนี้เนาะ ขอฟังเสียงก่อนนะฮะ ดีหรือเปล่านะ โอเค เสียงนะตอนนี้อาจจะดีไม่ดีก็ขอ ขอฟังเสียงก่อนนะฮะ ดีหรือเปล่านะ โอเค โอเคนะครับ เสียงมันอาจจะสะท้อนนะก็ขออภัยนะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เอ่อ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้เห็นใน TikTok ยังครับ ไออันใหม่อ่ะ ไออะไรนะ ไอมันเป็นอะไรไม่รู้นะที่ว่าแบบเนี้ย แบบเนี้ย แต่ผมชอบคนหนึ่งมากเลยที่เขาไปล้อคนไทยมั้งที่เขาทำแบบเนี้ย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ก็ชอบอะหาไม่เจอแล้ว ตอนนั้นคือชอบมากนะ ใช่ คือณตอนนั้นผมชอบมากๆ ใครที่ให้ร้านลง Windows แล้วมันไปแบบนี้แล้วลบไฟล์ไม่ได้นะ ให้กดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เพราะว่าผมเพิ่งเจอแล้วผมลองถามเจ้าของร้านดูนะครับ ณ ตอนนี้โปรแกรมผม เอ้ย ผมลบอะไรไปนะ ก็ อ๋อ ไฟล์นี้เมื่อกี้ โอ้ คันหู ไม่รู้เป็นอะไร ถามว่าวันนี้จะมาเล่นเกมหรือไม่ ไม่ครับ ผมไปลง Windows มาใหม่นะ ดูดิ ผมไปลง Windows มาใหม่คือ แจ่มแจ๋วกว่าเดิมอีก นี่ก็ไปลง Windows มาใหม่ก็ทำอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะ อาจไม่อาจจะละงงเลยแหละ ผมอันนี้ live stream ไปก็ไม่มีใครดูเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงผมปรับอะไรยังไงบ้าง แต่เสียงไมโครโฟนผมไม่รู้ว่าเอาขึ้นในตัวไหนนะ ผมขอปรับเสียงไมโครโฟนก่อน โอเค ค่าเริ่มต้นละก็ไม่เป็นไร ผมใช้สองจอนะ มันอาจจะมีอะไรแลบๆนะ ก็เดี๋ยวขอจับตรงกล้องก่อน ก็ผมใช้กล้องมือถือในการ live stream จริงผมสามารถบกกล้องอีกกล้องหนึ่งได้เลยนะเนี่ย ฉาก ฉากก็เป็นตกลง ก็จะว่าเนี่ย ถ้าเกิดผมจะเล่นเกมผมก็ดึงออกมาได้ตรง Windows เลย ผมดึงเกมเลยมาเล่นก็ไม่รู้ เออ อันนี้คือเป็นการ test live stream นะครับผม stream ผมอาจจะดีไม่ดียังไงก็ขอโทษนะนะครับ แต่วันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ผมแค่มา test stream ผมเฉยๆนะ ว่ามันดีหรือไม่ หรือว่าอะไรนะ ชาร์ปโหลดดิเดี๋ยวผมขอลากแถบนี้มาก่อน เพราะว่าผมเพิ่ง test stream คือทุกอย่างเพิ่งกำลังจะโอเคนะครับผม ถามว่าทำไมผมไปลง Windows ใหม่ทำไม มันเกิดการ Windows ผม โอ้ยตะคริว โอ้ตะคริวกิน ตะคริวกินตีนนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแค่ตะคริวกินตีนนะครับผม สวัสดีครับ